สวัสดีครับวันนี้เราก็จะไป vlog นะครับ อี พี ศูนย์อันนี้ก็จะเป็น vlog เกี่ยวกับธรรมดาทั่วไปที่ไม่เกี่ยวกับทำอาหารแล้วก็เที่ยว แต่เป็นการ vlog ไปดูน้องแมวนะครับทุกคนโอเคเราไปกันเลย ลืมเปิดกระจกข้าง สวัสดีครับพี่ ครับ ไปกัน ต่อไปเลยครับสาม
ทำอะไรครับ
เสริมดวง <laughs> น้องๆคนไหนอยากเสริมดวงนะครับ นี่ครับ ราวิภาช็อป add ไปได้เลยครับผม ไม่ใช่สปอนเซอร์นะ แต่แค่แบบถ้ารู้สึกว่าอยากได้มีอะไรแบบยึดเหนี่ยวจิตใจอะไรเงี้ย ก็ลองลองลองไปอ่านไปดูได้นะครับ ไม่ได้ไม่ได้อยากงมงายหรือว่าอะไรนะ แต่ว่ามันอยู่ที่เราชอบ อันนี้ตัวผมเองก็แบบแค่ลอง เอามาฮีลใจตัวเองดู ซึ่งจริงๆก็แบบว่าเหมือนแบบ เป็นคอยเตือนด้วยว่าให้ทำงานตลอดตลอด เราจะได้ดีประสบความสำเร็จ นะครับ เลยโอ๊ย โอ๊ย จัดการ
ปิดเลย
ไปรับลูกเข้าโรงเรียน <laughs> ไอ้หนู นายน่ะจะต้องมาเจอที่ที่ดีกว่า อ้าว <laughs> เล็งเล็งเล็ง ไหน โอ้ยไม่ตื่นเลยเหรอ
ตื่นแล้ว แล้วก็นอนต่อ
บ๊ายบาย เอ้า ไม่สนใจ <laughs> ชิลเลย โอ้ยมามาค่ะ มามานะลูก มามานะครับโอ้ย เพื่อนเหรอฮะไอ้น้องดูน้องดูดู บอกจริงๆไม่ต้องพูดนะสักอย่าง เอาละครับทุกคน
ตัวแมวตดตัวตด
ตอนนี้เรา เราแมวตดอะไรเนี่ย ตัว ไม่ได้กลิ่นเลย
แมว จริงเหรอ
กลิ่นด้านนอกหรือเปล่า
ไม่เมื่อกี้ได้กลิ่นตดเลย
ไม่เขาไม่ได้ยังไม่ได้ตด ไอ้หนูเล่นพ่อแล้ว <laughs> เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้น้องแมวมาแล้วนะครับ ซึ่งเราก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยนะฮะ ก็ ใครที่มีประสบการณ์การตั้งชื่อนะครับ ก็ ชื่ออะไรก็ได้ แต่ขอให้มีสระอู นี่ คอมเมนต์มาเลย <laughs> เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องนะครับ เพราะว่าน้องอยากรู้ว่าน้องอยู่ห้องแล้วแบบว่า เออ น้องจะ ชินกับห้องไหม จะรู้สึกแปลกไหม จะมีการเดินยังไงอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวไปรอดูกันนะครับ แล้วก็ ใครอยากให้ติดตามชีวิตน้องแมวนะครับ ตั้งแต่ตอนนี้ ต่อไปเรื่อยๆ อีกกี่วันกี่เดือนก็คอมเมนต์มานะครับ ก็มีคอนเทนต์เกี่ยวกับแมวอยู่ แต่ยังไม่บอกว่ามันคืออะไรนะฮะ เพราะว่า ฉันคิดไม่ออก <laughs> ก็สำหรับทุกคนนะครับที่อยากจะเลี้ยงแมวนะครับ หรือว่าอยากจะมีสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ให้คิดดีๆก่อนนะครับว่า เราเนี่ยมีภาระอะไรเยอะแยะไหม หรือว่าเราพร้อมที่จะเลี้ยงน้องหรือเปล่านะครับ การที่จะเลี้ยงใครสักคน หรือการที่จะเลี้ยงสัตว์หนึ่งตัวเนี่ย ก็ควรต้องคิดให้มากๆนะครับ เพราะว่าเขาคือชีวิตชีวิตหนึ่งเนาะ ก็ การที่จะเลี้ยงดูแลเขาก็เหมือนการเลี้ยงชีวิตเราเพิ่มอีกชีวิตหนึ่งนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็อยากจะฝากกับทุกคนบอก บอกทุกคนนะครับว่า แมว ไม่ใช่เสือและเสือ ก็ไม่ใช่แมว ขอบคุณครับ